สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Civic FC นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี แอล รุ่นท็อปนะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแล้วนะ ฟรีเงินดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย กว่าบาทนะฮะ เจ็ดปี ตัวรถเป็นสีเทานะครับ บอดี้บางเดิมครับ ไม่มีชนหนักนะฮะ หน้าหลังเดิมๆเลย สภาพพร้อมใช้งานครับ สีสันเต็มนะครับ ไฟท้ายสวยๆแล้ว เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ พันแปด รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ท้ายกว้างขวางครับ เดิมๆนะครับ แม็กสวยยางใหม่ครับ แม็กก็เดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถสวยครับ ทรงดีมีเสน่ห์นะครับ ภายในก็สวยๆแล้ว เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติ ปุ่มพุชสตาร์ท เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพสวยแล้วฮะ เบาะไม่มีขาด ไม่มีแตกลายงานนะครับ ภายในสวยครับ เราคลีนทำความสะอาดให้ใหม่หมดเรียบร้อย ภายในสวยๆกว้างขวางเลยนะครับ วิทยุเครื่องเล่นเป็นจอนะ มีกล้องมองถอยหลัง เบรกมือเป็นระบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คอนโซลกลางสวยๆแล้ว มีกล้องมองถอยหลังนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตบางแคนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ